มีกุ้งมีอะไรลูกเอ้ย
พอแล้วกูแหละ อย่าร้อง
ร้องนี่
อย่าร้อง
ร้องนี่
อย่าร้อง
ร้องนี่
ร้องดังหัน
ไม่ร้องอะไร
ผมควรแล้ว นี่ก็ย้ายนุ่มจากมาแล้วนี่ กินแล้วมานุ่มจาก
กินแล้ว เขาเอาไม้จ่องมา เนี่ยตดไม่ยืดจริง
ใจ
ดิบนะ
อ่ะ จกปลอก ทำให้แล้วเดือเป็น อันมันแปลกๆปีนะอ๋อแล้วกี่รอบกับแม่กากินได้อันกับแม่กาใกล้กล้วยรอบทุกวันแม่กาเตี้ยจริงแล้ว
ใช่เหรอวะ
ไม่มัวเจ้ายกขึ้นเล็กไม่รุงไปนอนตุลาจับในเก้งกล้วยก็ไอ้ในลาดไปโต้ใจในเก้งกล้วยละตุลาจับ
เห็นบริษัทเขาว่าถ้าอยากให้หน้าที่ไม่แพงให้ใจเดไม่ในเครือ
เออ ในเครือ ก็ว่าเครือค่าย
ไอ้นี่ก็เขาค่ายดังเครือ
อืมไอ้ไอ้แกอึด ตีตาย
แม่ค้าขายกล้วยนั่นก็เล็กมาหนุ่ยเลย นี่ที่ไปซื้อกล้วยน้องจะคิดแกที่ให้หนังยากขัดรองเท้าแต่เนื้อเอาไปไหนอ่ะ นึกว่าซื้อกล้วยตึงแกว่าเอากีวีตึงนกมันกินกล้วยนกกีวีมันกินเพื่อเอาไว้กัดเกลือ
โอ้
เหนื่อยเมื่อยเหนื่อย
ไอ้รำคาญ ทำไรไม่เข้าเหลืองเหลวบาได้ตี
ดีเร็วดินผู้ใหญ่การนักชิบไร
ใช่
เห็นว่าบ้าได้ที
อืมได้ได้ แกก็แล้วได้ตีแล้วนะ อมเปรกๆนะทำไรเป็นมังอะเนี่ยลำใหญ่ผมจะขับรถจับมันแต่วันได้ยุบปนั้น นี่ผมจะขับเป็นเลยรุ่นนี้นะ มาที่ไตขับรถไม่เป็น เร็วเคยครับไม่ลำใหญ่นะครับผมหนังหนังมาก้างเลยใจ จับเหยียบของแมว เพราะว่าลำใหญ่เอออยากแก้แรงตีเหยียบแมว มันไม่เชื่อมันว่ากาตายเลย
กระต่ายนี่
แมว
แมวและเราเทียบกระต่ายนี่
ว่าแมวนี่
แมวกระต่าย
กูจำนะกูรู้แล้วกูเกิดก่อนมึง กระต่ายมันหูยาวแมวมันหูสั้น
หูสั้นหูยาวกันเราเทียบกระต่ายนี่
ว่าแมว
ได้ แมวก็ได้
ในกระเทียม
เออระวังหน้ากระต่ายกันนะ
เจ้าเมืองคำบ้าปนแล้วกัน กระต่ายลูกเพชรอยู่ที่ว่าแมว
เดี๋ยวแมวดันทุกเราเทียบตายมาก
กระต่าย
ว่ากระต่ายไม่เชื่อเรา
ไอ้ได้บูนัดแล้วเนี่ยกูไปเนี่ย
แกเดี๋ยวไม่ว่ามากูนะแป๊บนะพูดนะแต่ว่ากูอยากพูดทุกมาเนี่ยนะ คุณต้องการที่จะบอกว่าพูดตัวในตัวข้าวดีถึงกูมีความรู้กัน คนนี้มีเบี้ยแล้วพูดตัวบ้าว่าเป็นมามาลาปีโยชน์รู้มานานแล้ว ถ้าในแมวนี้จะมีความทุกข์แน่นอนเออ แต่ได้เมียแล้วอะไรแล้วไม่เคยไปมันกูจะ